ว่า ผมจะ เดินทางมาอันนั้นคลิปนั้นถึง 6,000 เลยนะฮะ 6,000 วิวแสดงว่านะครับคนดูทีหลังได้เยอะแยะเลยนะครับดังนั้นสิ่งนี้นะครับทุกคนก็ต้องระแวดระวังนะครับ เพราะว่าฝ่ายนู้นเขา แสดงผลงานไว้เยอะ ว่าจะขัดขวางว่าจะ ไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้มีขึ้นไงแล้วก็พยายามคิด พยายามที่จะรู้เขารู้เราแค่นั้นเองนะครับไม่ ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเป็นที่รู้จักของ เจ้าหน้าที่ของรัฐหมดแล้วนะครับดังนั้นใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่งามมาแบบมันก็ผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบ นะครับมันก็ผิดกฎระเบียบ นะครับ ดังนั้นส่วนนี้ผมถือว่า ทุกท่านลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC ลุงพลทั้งหมดแล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆที่ช่วยกันให้สิ่งนี้สร้างสรรค์สิ่งนี้จนสำเร็จ นะครับ ผมถือว่าเป็นผลงานที่ดี ผลงานที่ดี ผมเชื่อว่าต่อไปนะครับ ผมอ่านใจว่าลุงพลจะต้อง สร้างแน่นอนครับก็คือนะครับ องค์พระพุทธรูป องค์พระพุทธรูปนะครับ อันนั้นก็คือ ให้เห็นว่านะครับ องค์ปู่ก็คือผู้ที่เคยเป็นมนุษย์ที่มีศีลมีธรรม เคยเป็นชาวพุทธ นะครับนะฮะแน่นอนนะครับเรื่องนี้ จะต้องสมบูรณ์แบบให้ที่นั่นเต็มไปด้วย เวลาเราจะ กราบไหว้อะไรนะครับก็จะมีคำขึ้นต้นนะครับ กับพระพุทธพระธรรม นะครับ แล้วก็สิ่งที่ศรัทธาต่อไปนะครับ ตอนนี้อาจารย์พูดมาแล้วนะครับ55 นาทีนะครับเนื่องจากอาจารย์ โดยมากเวลาเนี้ย จะไปซื้อข้าวผมก็เลยวางแผนใหม่ว่าเมื่อยอดคนดูยัง ไม่ปังเหมือนแต่ก่อนยอดปังนะคลิปเดียววันเดียวคนดูเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ช่วย ทำให้ ขึ้นวันเดียวก็ได้เพราะว่า มันเวลาน้อยแต่ตอนนี้นะครับ คลิปละ 1,000 2,000 3,000 นะฮะก็อาจจะขึ้น2ครั้งเพื่อให้มันได้สัก 5,000 ต่อวัน นะครับก็จะมีความพยายามจะทำอย่างนี้นะครับ ไม่ให้มันสารวันเตี้ยลงนะ <laughs> ต้องอาจารย์ก็ขอกราบ รบกวนนะครับ ให้ท่านต้องมา เป็นกำลังใจ นะครับ ช่วยดูขึ้นนิดหนึ่งนะแค่นั้นเองนะครับนะก็ขอรบกวนนิดนึงนะครับนะฮะ คืนนี้ในมุมมองผมว่าไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ถ้าเราจะพูดถึงคือจะดูฝั่งนู้นว่าเขาจะมีการขยับอะไรแค่นั้นเองนะครับ จริงๆแล้วผมก็พยายามเชิญชวนเขานะครับว่าถ้าคุณไม่ชอบก็อย่ามาเลย หรืออย่าทำอะไรเลยจบ ในที่สุดก็คุณให้ใช้ปีนี้ เป็นปีที่ยุติ เป็นปียุติเถอะ นะเป็นปีที่ต้องยุติเถอะนะครับ มันมีอะไรให้สร้างสรรค์เยอะแยะครับ มันมีอะไรให้คิดสร้างสรรค์เยอะแยะในสังคมไทยต้องการคนคิดสร้างสรรค์ในสังคมไทยต้องการคนที่จะทำให้ ชุมชนประเทศชาติเนี่ยมีความรักความสามัคคีกัน ทำไมจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งทำไมจะต้องมาทำลายกันล่ะครับ แต่ละจังหวัด ก็ต้องการการสร้างสรรค์ต้องการการสร้าง งานสร้างรายได้ ดูแลประชาชนให้ประชาชนมีรายได้มากกว่ารายจ่าย หารายได้ให้ชาวบ้าน หาจุดที่ชาวบ้านสามารถหาเงินได้ง่ายๆเงินจะมาจากไหนครับ ประเทศไทยขึ้นชื่อว่ามีความแข็งแรงในเรื่องการท่องเที่ยว คนเอาเงินไปเที่ยว เขาเอาเงินไปให้เขาจะไปตรงนั้นเขาแต่ละคน ต้องกินต้องดื่มต้องซื้อต้องนั้น ต้องให้เขาควักเงินที่เขาพกไปให้มากที่สุด เราไม่ได้ปล้นครับ แต่เรามีแรงจูงใจให้เขาเห็นความสวยงามความอร่อยอร่อย อยากติดไม้ติดมือไปฝากนั่นฝากนี้เขาก็เลยต้องจ่ายเงิน ให้เงินมันตกอยู่ใน หมู่บ้านนั้นๆมากที่สุด คนได้ของไปก็ดีใจมีความสุข ชาวบ้านก็ได้ทุนในการ ทำงานต่อเพื่อจะสร้างสรรค์ให้ชิ้นงานมา รอจำหน่ายให้คนท่องเที่ยว วันต่อๆไป มันก็จะเกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจ อ้าวหนึ่งคันรถ40หนึ่งคันรถ40คนสมมุตินะคันรถบัสนะครับ ลงมาปุ๊บ วันหนึ่งคน เฉลี่ยใช้เงินไปคนละ1,000 บาท ใช้เงินไปคนละ1,000 บาทเพราะว่า ติดไม้ติดมืออาจจะมากกว่า1,000 บาทครับ มีคนฝากมาเงิน1,000 บาท45คน45คนคูณพันไปเท่าไหร่ครับ45คนคูณพัน 45,000 45,000 เงินได้ตกอยู่ในบริเวณ หมู่บ้านจำปาดง นี่คันเดียวนะฮะ ถ้า2คัน3คัน4คันมาต่อวันนะครับ เงินที่เขาจะเอามาแลกกับสิ่งที่เขาชื่นชอบพอใจอิ่มหนำสำราญได้สิ่งของติดไม้ติดมือไปฝาก นั่นแหละครับเขาเรียกว่า เกิดการหมุนเวียนของเงิน แล้วก็เกิดเศรษฐกิจดีขึ้น มันไม่มีใครที่จะมาทำลาย สิ่งที่อีกคนหนึ่งอยากสร้างสรรค์ให้หมู่บ้านมีเงินมีทอง คุณก็ใช้วิธีการที่จะ ให้คนมาจับจ่ายใช้สอยสิครับ ไม่ใช่ให้เขามา2คันรถ เขามาถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นรถกลับไป เราต้อง คิดบวกแล้วก็พยายามดึงดูดใจ ให้เขาเป็นลูกค้าของเรา หนึ่งยิ้มแย้มแจ่มใส อยากให้เขามาอีกโอ้ยชาวจำปาดงโอ้โห FC ลุงพลโอ้ยลุงพลใจดิบใจดีมาก น่ารักมากชาวจำปาดงก็โอ้ยอัธยาศัยดีเห็นไหม ของขายก็ไม่แพงมาก มีแต่สิ่งดีๆให้เขาโอทงโอท็อป ผ้าสิ่งที่มีชื่อเสียง ในจำปาดง ก็จะขึ้นไปสิ่งที่มีมูลค่ามีชื่อเสียงของ กุดเรือคำก็จะสูงขึ้นไปอีกสิ่งที่มีชื่อเสียงในวานรนิวาส สูงขึ้นไปอีกสิ่งที่มีชื่อเสียงในสกลนคร มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ ให้เขาไปก่อกวนเลยคำพูดในคลิปเป็นหลักฐานนั่นนะครับนะฮะ มันอยู่ที่ นะครับในที่สุดแล้วนะครับมันก็จะวัดคนอยู่ที่ เขาเรียกว่า วิญญูชน นะครับหรือ ปัญญาชน คุณเป็นปัญญาชนประชาชนผู้มีปัญญา วิญญูชนคือผู้ที่เป็น คนดี วิญญูชนมิติเตียนคุณแสดงว่าวิญญูชนก็คือ บุคคลที่ นะครับเต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่ดี รู้ว่าอะไรทำควรทำไม่ควรทำนะครับ นี่ไงนี่แหละครับ คุณสตีวี่ครับคุณไมพีนะครับผมคุณประนอมคุณซิมนะครับผมคุณซัมซุงกุดบอกว่า บัวผัน พลวน สูงเนินอาจารย์คะดิฉัน ขึ้นโดยสารไปลงที่จังหวัดสกลนครต่อจากนั้นมีรถโดยสารไปจำปาดง มีไหมคะ อ้าวนะครับ ชาวจำปาดงครับหรือพี่น้องที่อยู่สกลนครนะครับ ท่านพอจะรู้ให้คำตอบของ นะครับ FC ลุงพลที่จะเดินทางไปวันนั้นนะครับเพราะว่าถามอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็ใช้สิริไว้อยู่นะครับ ฝากบอกด้วยนะครับว่ามีไหมฮะ อยากให้มีที่สอบถามเนาะ อยากให้มีที่สอบถามชาวบ้าน จะเดินทางไปเองจะเดินทางแบบต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ มีรถไหมนะครับแบบนี้เนาะนะครับ นะฮะ ฝากด้วยเนาะนะครับมีรถรับส่งไหม นะ ต่อไปถ้า เป็นที่ท่องเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ย จึงจะมีรถรับส่งแน่นอนครับเพราะว่าจะต้องอำนวยความสะดวก จะต้องมีป้ายรถบอกว่าทางไหนไป จำปาดงทางไหนไปองค์ปู่ปาริจิตนาคราชมันก็จะมี ทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น นะฮะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ ดีชั่วดีที่อยู่ที่ตัวทำอาจารย์ขอบคุณมากครับนี่เห็นไหมครับ ความคิดของ FC ลุงพลเนี่ยสุดยอดนะแต่ละท่านนะครับมีคุณธรรมในตัวเอง นะครับคิดอะไร คิดในมุมที่เป็นกุศลโดยมากนะครับ อาจารย์คะเข้ามากดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณคำมรครับคุณรัตดาเมื่อกี้ใครพอจะให้คำตอบได้บ้างครับนะว่าชาวบ้าน หรือคนที่จะไปร่วมนะกรณีที่ไม่มีรถส่วนตัว มีรถส่งถึงนู่นไหมนะครับอาจจะเป็น คำถามที่น่าสนใจนะคำถามที่น่าสนใจนะครับ สมมุติว่า มีทีมงานคนมาจากที่อื่นมาแบบว่าจะไปลงตรงนั้นตรงนี้เนี่ยจะไปยังไงครับผมอยากฝากนะครับ คนที่มีรถ หรือในตลาดในกุดเรือคำที่มีรถสองแถว ที่มีรถอะไรต่างๆเนี่ยใช้วันนี้ เป็นวันเพื่อมารับส่ง นะครับหนึ่ง ก็คือคิดค่าโดยสารตามปกติคุณก็จะได้เงินมากขึ้นในวันนั้น นะครับ อยาก ให้นึกถึงตรงนี้ว่า ผมเชื่อว่าทุกอำเภอทุกตำบลจะต้องมีรถเช่นรถ ที่ วิ่งประจำอยู่ระหว่าง อำเภอ ตำบลนี่นะฮะ ลอง นำไปทบทวนดูว่าถ้าจะมีคนมามากขึ้นคุณก็จะได้เที่ยว คนขึ้นมากขึ้นก็จะ ได้ค่า เดินทาง ค่าเหมาก็ได้เหมา ถ้าตรงไหนจะมีคนมาจะมีคนถามว่าไปองค์ปู่ปาริจิต ไปทางไหนคะเท่าไหร่คะเหมา มอไซค์วินมีไหม สองแถวหรือรถกระบะ นะเป็นต้นนะครับเพื่อจะได้ค่าน้ำมันนะ ใครเห็นด้วยกด9ครับ ถ้าท่านไม่พูดแบบนี้พวกเรานึกไม่ถึงนะ จริงๆนะครับนะ คนจะอำนวยความสะดวกหรือคิดค่าเดินทางปกติมอไซค์วิน ผมก็ไม่แน่ใจว่า ถ้ารถ ที่จะไปถึงเนี่ยแล้วก็ตรงมาเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่ กี่ชั่วโมงมีรถระหว่าง ตำบล ไปหมู่บ้านไหม นะครับ นะ ฝากเรื่องนี้นิดนึงนะครับ อาจจะไปบอกพี่ครับเนี่ยวันที่9นะพี่วันที่9คนจะมาเที่ยวเผื่อมี มาดักมารออยู่ตรงท่านี้นะเผื่อมีชาวบ้านเขาจะถามไปจำปาดง เดี๋ยวต่อไปก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวพวกท่านก็จะได้จัด ทีมรถ ในการรับส่งได้ รายได้ขึ้นอีก สร้างรายได้เข้ากับการคมนาคมในบริเวณนั้นด้วยนะครับ นะฮะ อาจจะ มีมอไซค์วินด้วยว่าศิษย์องค์ปู่ ติดข้างหลังเลยศิษย์องค์ปู่ปริจิตร พอใครเห็นปุ๊บก็เอ้ยบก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  ไปองค์ปู่ใช่ไหมคะ เหมาค่ะเหมาเลยเหมาเลยนี่ นะ นั่งรถโดยสารสกลนครอุดรลงที่วานรนิวาสโอ้ขอบคุณมากครับคุณชัยสิทธิ์นะครับ ลืมนึกถึงเรื่องนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ พี่นิรนามนะครับพี่คนนิรนามนะครับมาเยี่ยมนะครับ คุณหัวเว่ยนะครับคุณสิริวิมลนะครับคุณป้าเล็กนะครับคุณยายหนูคุณใสๆคุณเอกพงศ์นะครับคุณประดิษฐ์นะครับคุณตวีสุขคุณทิตตี้ชาแนลนะครับคุณสมรนะครับคุณพี่พัฒนะครับ นะเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราลืมคิดนะครับอนาคตที่นี่ก็จะต้องมีการคมนาคมที่สะดวกมากขึ้นแน่นอนครับ ก็จะมีการจัดรถเดินทางนะฮะว่าจะผ่านตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นมีถนนใหญ่ มีถนนใหญ่นะฮะ มีถนนใหญ่ เหลือแต่การจัดการคมนาคมขนส่ง นะครับ หรือการขนส่งมวลชนเพื่อเดินทางผ่านตรงนั้นไปไหนผมก็ไม่แน่ใจ เพราะถนนมันไปอย่างเงี้ย ผ่านทุ่งนาลุงพลไปทางนู้นไปไหน ไปทางนี้ไปไหนผมไม่รู้จริงๆนะ ผมอยากให้นึกถึงจุดนี้นะครับให้บริการนะครับ คนที่เดินทางไปวันนั้นเนี่ย นะครับโดยเฉพาะวันที่9นี่นะฮะ ผมว่าคนเยอะคนเยอะนะครับนะฮะ มีประโยชน์นะใช่ค่ะน่าจะมีวินเหมือนกรุงเทพ ใช่ครับอาจจะโปรโมทเฉพาะวันนั้นว่าพี่ครับ พี่พอมีรถไหมเนี่ยวันที่8วันที่9เนี่ย เดี๋ยวจะมี ส่ง คนที่มาร่วมงานส่งไปกลับ ที่มาจากต่างจังหวัด ส่วนคนในหมู่บ้านก็ไม่น่าจะไปห่วงอาจจะมีมอเตอร์ไซค์มีรถปิกอัพส่งกันไปแต่หมายความว่าคนที่มาจากต่างจังหวัด แต่ท่านไม่ได้เอารถส่วนตัวมา แต่ท่านจะไปตรงนู้นเนี่ยลอง จัดการ ขนส่ง มวลชนในชั่วคราวได้ไหมแบบนี้นะครับ นะฮะ คุณสกิตบอกว่าถ้า ลงที่สกลก็จะมีรถสายสกลอุดรจะผ่านสี่แยกพังโคนอ๋อมีท่าน หลายท่านให้ผมไปทางพังโคนนะฮะ แต่ไม่ จำ แต่ไม่เข้าอ๋อแต่ไม่เข้าจำปาดง ต้อง นั่งรถจากแยกพังโคนไปบ้านม่วง แล้วต่อ3ล้อเข้าจำปาดงได้แต่ ต่อรถหลายทอดนะต่อรถหลายทอดนะฮะ ถ้ามัน มีช่องทางนะครับ เช่นมีคนไปบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวถ้าวันที่9ถ้ามี ผู้โดยสารหรือมีแขกจะมาถามว่าทางไปจำปาดงเนี่ยนะครับ พี่ก็สามารถนะครับรับส่งได้เลยนะครับถ้าบอกงี้นะครับ ผมว่ามีประโยชน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์เพิ่งเลิกงานสวัสดีครับคุณยายส้ม Channel นะครับฝากด้วยนะครับคุณแม่บุภานะครับคุณสนิทนะครับคุณมาลีนะครับ คุณ ข้าวปั้นซ่า <laughs> นี่จำชื่อได้แล้วนะครับคุณชนะพรนะครับคุณแม่หมวย Channel นะครับคุณเครือวันสิงห์เสน่ห์นะครับนะสวัสดีนะครับผมนะครับคุณเครือวันสิงห์เสน่ห์บอกสวัสดีอาจารย์นะครับคุณอุ๊ดปากแปร Channel สวัสดีนะครับพี่อุ๊ดครับนะครับผมนะครับคุณแม่น้องเหมยนะฮะก็ทักทายคุณกุ้งกุ้งนะครับผมนะฮะก็ฝากเรื่องนี้เนาะนะครับเราลืมคิดไปเพราะว่าเราคิดว่าจะเดินทางไปใครไปมัน นะครับมีรถใครรถมันนะครับ อาจจะมีหลายท่านที่เขาอยากไปนะครับอาจจะไม่มีรถ ประจำตัวนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ตรงนี้นะในการวางแผนเพื่อรับนะครับ นะฮะขอบคุณมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับโอ้โหน่ารักมากนะครับ อย่างน้อยก็ทำสถิตินะครับ465นะครับ มีท่านที่มาดู 1,973 ไลค์แล้วนะครับ 2,000 จะถึงแล้วครับ 2,000 จะถึงแล้ว 2,000 ไลค์นะครับผมนะครับขอบคุณนะฮะช่องเล็กนะครับช่องเล็กก็ได้ครึ่งพันแล้วนะครับช่องเล็กนะฮะช่องเล็กมี Super Sticker ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ 387.63 บาทนะครับสาธุนะครับ เนื่องจากช่องนี้ ขึ้นมา30เหรียญแล้วนะครับ30เหรียญแล้วนะครับ ก็ลุ้น30เหรียญ40เหรียญ50เหรียญนะครับก็100เหรียญก็อาจจะใช้เวลาอีก 2-3 เดือนนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับโอเคนะครับได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ประมาณ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวก็มีท่านอื่นๆขึ้นมานะครับเราก็จะพูดในมุมมองนี้ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่ถามเมื่อกี้นะครับอาจารย์ก็นึกไม่ออกนะว่าอ๋อนะครับการเดินทางไปเนี่ยนะจำปาดงเนี่ย ถ้ามีแขกไปถ้าแขกมาแล้วจะกลับ มีคนที่จะ ไปนั่งรอไหมครับไปไหนไหมครับไปส่งที่ไหนไหมครับเนี่ยนะฮะก็ไป บอกคนที่เขามีอาชีพนะครับในการเป็นรถรับจ้างนะครับมาประจำในวันนั้นเฉพาะวันนั้นนะฮะวันข้างหน้าค่อยวางแผนใหม่นะครับมี คนท่องเที่ยวมามากๆสมมตินะฮะ ก็อาจจะมีจุดนั้นส่วนมากเราจะนึกถึงคนมีรถมาใช่ไหมฮะ โอเคนะครับมากดให้อาจารย์ขอบคุณมากครับนะครับเย้ 2,000 ไลค์แล้วครับขอบคุณมากครับนะครับโอเคนะครับจะได้พักผ่อนทานข้าวเนาะแล้วเจอกันใหม่นะครับโอ้โหอยากกลับแทบตักงามๆเลยนะครับทุกท่านที่พยายามนะครับมาให้กำลังใจอาจารย์นะครับ นะพยายามจะให้2ครั้งนะครับ2ครั้งเพื่อจะให้ยอดดูมันวันละ 5,000 ก็ยังดีนะครับไม่ถึงหมื่นไม่เป็นไร ให้มันเกาะกลุ่มไปก่อนนะฮะ เพราะว่าหลายท่านเห็นไหมครับหลายท่านมาบอกอาจารย์โอ้โหกว่าจะเจออาจารย์น่ะต้องค้นหาจึงจะเจออาจารย์หายากมากนั่นแหละครับ ก็อยากให้ พวก คิดว่าจะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยช่วยกระตุ้นนะครับให้การมองเห็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอให้แอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่คอยมาให้กำลังใจทั้งสองช่องนะครับ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ช่วยๆนะครับ กดติดตามนะครับแอดมินที่เป็น ท่านที่มีตัวหนังสือสีฟ้านะครับทั้งสองช่องนะครับท่านกดติดตามหรือยังนะครับและก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านที่กำลังก้าวขึ้นมานะครับ ที่ใช้คำว่า Channel นะครับใช้คำว่า Family นะครับและใช้ชื่ออื่นๆที่เราคาดเดาว่าน่าจะเป็นช่องนะครับ ก็ฝากนะครับสนับสนุนกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับผม 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ